Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์ชัชใจดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของ Revo แต่งเป็นตัว Rogue นะครับ โดยในอุปกรณ์ตกแต่งของรถคันนี้นะครับ ที่เราจะมานำเสนอลูกค้านะครับ ก็จะมีในส่วนของ กระจังหน้า Rocco Tacoma นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ที่เขียนว่าด้วยคำว่า Rogue และก็จะมีในส่วนของล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กโอเอซิสขนาด 18 นะครับ ยางก็จะเป็น 275/65 R18 นะครับ แล้วเราก็ได้ใส่ ในส่วนของคิ้วล้อ Rogue นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ roll bar ทรงปืน และก็กันชนท้ายเหล็กนะครับ ในตรงเนี้ยถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามเซลล์ชัชใจดีได้เลยนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0922480457 ครับ เบอร์ 0922480457 นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.